สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ ร้อยแปด Story จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเปิดภาพปัจจุบันของ เจ็ด นักแสดงสาวจากละครวัยรุ่นสุดโด่งดัง เบญจา คีตาความรัก สิบเจ็ด ปีผ่านไปพวกเขาเหล่านี้จะเป็นยังไง จะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน เราไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่นักแสดงสาวจิ๊บ คีตภัทร รับบทเป็นบัวบุษบา ปัจจุบันสาวจิ๊บยังอยู่ในวงการบันเทิง และยังมีผลงานละครให้แฟนๆนั้นได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับ ต่อมาที่นักแสดงสาวเจี๊ยบชมพูนุช รับบทเป็นโยธกา ปัจจุบันสาวเจี๊ยบยังอยู่ในวงการบันเทิง และกำลังจะมีผลงานละครให้ได้ชมกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม ถัดมาที่นักแสดงสาวเมี่ยง อติมา รับบทเป็นช้องนาง ปัจจุบันสาวเมี่ยงได้กลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปแล้ว และได้หันหลังให้กับวงการบันเทิง ผันตัวไปเป็นแอร์โฮสเตสสาวแล้วนั่นเองครับ ถัดมาต่อกันที่อดีตนักแสดงสาวรุ้ง รุ้งเฑียร รับบทเป็นลำดวน ปัจจุบันสาวรุ้งนั้นเธอได้หันหลังให้กับวงการบันเทิง และผันตัวไปทำธุรกิจคลินิกเสริมความงามที่มีชื่อว่าแคนเดราคลินิกในย่านทองหล่อนั่นเองครับ ต่อกันที่นักแสดงสาวอิม เฟี้ยวฟ้าว รับบทเป็นอลิส ปัจจุบันสาวอิมนั้นเธอยังอยู่ในวงการบันเทิง และมีผลงานให้แฟนๆนั้นได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับ ตามด้วยนักแสดงสาวเจ้าบทบาทอย่างสาวแตงโมนิดา รับบทเป็นเฟียส ปัจจุบันสาวแตงโมนั้นเธอยังอยู่ในวงการบันเทิง และมีผลงานละครให้แฟนๆนั้นได้ติดตามชมกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวคนสวยอย่างสาวเชียร์ ฑิฆัมพร รับบทเป็นแก้วเจ้าจอม ปัจจุบันสาวเชียร์นั้นเธอยังอยู่ในวงการบันเทิงเหมือนเดิม และยังเป็นนางเอกสาวที่โด่งดังมากๆอีกด้วยนั่นเองครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ